วันนี้พาชมสวนแคนตาลูปนะคะ ลูกนี้ใหญ่มาก โอ้โห ทั้งใหญ่ทั้งหนัก และอีกอย่างหนึ่งนะคะ มันมีแบบหนามๆด้วยอ่ะ ดู นี่ นี่ค่ะผลผลิตทั้งหมดนะคะ สาม หก เจ็ด แปด แปด ลูกนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ การจะพาทุกคนมาเก็บผักนะคะ เป็นสควอชนะคะทุกคน นี่เลยค่ะ เป็นสควอชที่แม่แฟนนะคะ เขาปลูกไว้นะคะ ตอนนี้มันแก่เต็มที่มากแล้วนะคะ เนี่ย มันแก่เต็มที่มากแล้ว ไปดีซีมาสิบวัน <laughs> เหี่ยวแดดแรงบวกกับแดดแรงด้วย เนี่ยค่ะ ว่าจะเก็บไปไว้แล้วนะคะ นี่ลูกหนึ่งอยู่นี่ คือจริงๆตรงนี้มันเป็นพื้นนี่นะคะ เป็นพื้นแบบว่าดินแบบแข็งๆนะคะ แล้วก็มีอะไรนะ ก้อนหินก้อนกรวดเนี่ย อยู่ข้างบนนะคะ จะต้องเป็นสร้างเป็นกระบะอย่างเงี้ยใช่ปะ ขึ้นมาถึงจะปลูกได้นะคะ ดินก็ต้องไปซื้อมานะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นคะน้านะคะ เหี่ยวแล้ว เหี่ยวมากเลย แดดสี่สิบองศาคะน้าเหี่ยวมากๆ เนี่ย เหี่ยว แปลงนี้คือกินหมดแล้วนะคะ อันนี้คือล็อตสุดท้ายแล้วกันก็เด็ดใบสองใบไปผัดใส่อะไรนะมาม่าไปไปใส่ข้าวผัดอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เขาเรียกสวีทสวีทชาร์ตนะคะ นี่แหละต้นนี้ใหญ่มากเลยนะคะ ค่ะ มันจะตายแล้วต้นนี้ใหญ่มาก สูงมากเลยมันยังใช้ได้อยู่นะคะ ตรงเนี้ย จะเก็บไปให้หมดเลยนะคะ เพราะว่าไม่รดน้ำแล้วแปลงนี้พอละ คือเสียดายยอดมันอะ มันอ่อนเดียว อึ๊บ ได้ละ แล้วต้นนี้ด้วยนะคะ อันนี้ไม่เอาแล้ว เหมือนแก่แล้วอะเออ ยังได้อยู่ อันนี้สวีท สวีทชาร์ตนะคะ เนี่ยค่ะ มีประโยชน์ต่อร่างกายมากนะคะ ใบมันจะเป็นทรงเนี้ยค่ะ ก้านแบบแดงๆนะคะ แบบเนี้ย คนเอามาผัดกิน เอามาเป็นทำเป็นแกงก็ได้นะคะ มาต้มมาแกงอะไรได้หมดเลย เหมือนไม่ได้รดน้ำประมาณ สอง วันแล้วนะคะ เหี่ยวมาก โอเค เดี๋ยวไปรดน้ำดีกว่า กันว่าจะเก็บให้หมดเลยนะคะ ดูลูกใหญ่มากค่ะทุกคน ดีใจ เนี่ยการก็จะเก็บไปให้หมดเลยนะคะ นี่ค่ะ ลูกนี้ใหญ่มาก เอาดินมาใส่ประมาณ เอ่อ สองสามกระสอบนี่แหละแกบอก มันก็ไม่สูงมากถ้าคนเห็นนะคะ ประมาณคืบกว่าๆนิดๆนะคะ อาจประมาณคืบหนึ่งอะค่ะทุกคนตอนนี้การก็อยู่ที่สวนหลังบ้านพาทุกคนมาดูแคนตาลูปที่ปลูกไว้ประมาณเกือบสองเดือนนะคะ ตอนนี้ก็ออกลูกลูกใหญ่สุดเท่านี้ค่ะ แล้วจะพาทุกคนมานับดูว่ามีกี่ลูกนะคะ ก็มาดูแต่ว่าคงไม่ได้กินแล้วเพราะว่าอีกสองวันก็บินกลับไทยแล้วนะคะ วันนี้พาชมสวนแคนตาลูปนะคะ ลูกนี้ใหญ่สุดเลย เนี่ยลูกที่สองค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้เป็นลูกที่สองนะคะ เนี่ยลูกที่สาม อันนี้ลูกที่สี่ อันนี้ลูกที่ห้า โอ้ย ลูกที่หกอยู่นี่ อันนี้ลูกที่เจ็ดนะคะ แปดลูกค่ะ ลูกที่แปด โอ้ เก้าลูกแล้ว อันนี้ลูกที่สิบ มีอีกไหม มีสิบลูกนะคะ ทุกคนยังไม่นับรวมลูกเล็กๆแบบประมาณนิ้วก้อยในที่กำลังจะออกนะคะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาทุ่มสิบห้านะคะ พระอาทิตย์ก็ยังไม่ตกดินดีเท่าไหร่นะคะ ทุ่มกว่าแล้วนะคะ ตอนนี้พระอาทิตย์ตกอยู่ที่ประมาณสองทุ่ม สองทุ่มนิดๆถึงจะเริ่มมืดสนิทจริงๆนะคะ การก็ถือโอกาสพาทุกคนมาชมสวนหลังบ้านนะคะ จะให้ดูตอนที่การมาที่ Phoenix แรกๆนะคะ ก็จะเป็นคะน้านะคะ ตอนนี้เหี่ยวแล้วนะคะ ปล่อยทิ้งแล้วนะคะ มีคะน้าสองต้นเนี่ยค่ะ แล้วก็มี กะหล่ำสองหัว จริงๆมีสามหัว แต่การมาทันกินสองหัวนะคะ ถือว่าโชคดีมากตัดกินแล้วนะคะ หัวเบ้อเร่อเลยค่ะ เท่าแบบ หัวหัวใหญ่มากค่ะกะหล่ำที่นี่หัวใหญ่จริงๆ แล้วก็อีกต้นหนึ่งนะคะ ที่นอน ยาวอยู่เนี่ยค่ะ เดี๋ยวการเอารูปที่ตอนที่การมาที่แรกยังเขียวอยู่นะคะ เป็นผักแปลงแรกที่การกินนะคะ กินหมดแล้วตอนนี้เริ่มปล่อยทิ้งแล้วค่ะ โอเคค่ะ ทุกคนวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็พาเป็นคลิปแบบไม่ยาวมากสั้นๆ พาทุกคนดูสวนที่ Phoenix ก่อนที่จะบินกลับไทยนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้การด้วยนะคะ ส่วนวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย